พี่ช่วยลุกไปเต้นท่าเจ้าหญิงเริงระบำให้ดูหน่อย ทุกคนกางเกงมันแบบมันอย่างเงี้ย <laughs> คือหนูอะใส่ลงมาจากห้องนอนเมื่อเช้าใช่ไหมแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นชุดเซมอุ้ยแต่ว่าปากซีดอะ คือหนูอะ ใส่อันนี้ลงมาก็ กะว่าเออจะขึ้นไปเปลี่ยนแต่ว่าไปมาเพื่อนจะไปกินหมูกระทะกันเราก็เลยต้องใส่ชุดนี้ออกไปแล้วเมื่อกี้หนูก็ถามถามเพื่อนว่าแบบ เฮ้ยเธอเธอว่าฉันต้องไปเปลี่ยนกางเกงปะ เออแบบเธอว่าฉันไปเปลี่ยนกางเกงดีไหมอ่อนหันมาหัวเราะ แล้วก็บอกว่า ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วหนูก็เลยแบบว่าอ่ะแล้วหัวเราะทำไมเธอหัวเราะทำไม <laughs> แล้วเธอเราเธอยิ้มทำไมเธอหัวเราะทำไม ใช่มันก็ค่อนข้างที่จะลาย แต่ก็ไม่เป็นไร เออ <laughs> มันได้เออ มันได้มันได้แต่หัวเราะทำไม <laughs> เพื่อนก็เลยบอกเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เก็บทรงก่อนเก็บทรงก่อนแล้วบอกได้เพื่อนมันได้ด้วยความด้วยสายตาที่มุ่งมั่นโอเคแล้วก็โอเคได้แหละ โอเคเพื่อนไม่หัวเราะแหละได้แหละ <laughs> ไปกินมายังยังไม่ได้กินค่ะเดี๋ยวรอรอ เดี๋ยวไลฟ์เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปกินน่าจะประมาณสี่ทุ่มกว่าๆเดี๋ยวก็ออกไปกินกัน อืม ชอบเธอใส่กางเกงลายวัวนมน่ารักดีไม่ใช่ลายวัวนมค่ะ ตอนซื้อเขาเขียนลายหินอ่อนค่ะ คุณพี่คุณพี่มาลายวัวนมอะไรเอ่ย ไม่ได้ ไม่ใช่ลายวัวนมค่ะ หินอ่อนค่ะ <laughs> พี่อย่ามาอบูลิจี้กางเกงดิฉันนะคะ ไหนเต้นให้ดูหน่อยไม่โอ้ยไม่เอา ถ้าใครอยากดูก็ไปดูวันที่สี่นะคะที่ <laughs> นิปปองนิปปองฮาคุนะคะ เราก็เพิ่งรู้ว่าแบบว่ามันคือ มันคืองานที่หนูเคยเป็น under ใช่ไหมคืองานเดียวกันใช่ไหม <laughs> อืมแบบ เพื่อน เพื่อนบอกว่าเธอเธอจำได้ไหม <laughs> วันนั้นเราเคยเป็น under สี่สาวแสนซน ตำนาน under ใช่ตำนาน <laughs> ไม่นานเท่าไหร่สี่ห้าปีหกปี นั่งแกะทิปกันสนุกไหมโอ้โห สนุกค่ะแกะแม็กกันสนั่นหวั่นไหวเลย แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เมตตากรุณา ให้พวกเรา <laughs>